สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการสร้างวงกลมแนบในสามเหลี่ยมนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็สร้างสามเหลี่ยมใดๆมาก่อน สามเหลี่ยมใดๆนะครับ จุด A B C นี่เป็นจุดอิสระนะครับ สามเหลี่ยมใดๆมาก่อน แล้วครูจะสร้างวงกลมอยู่ข้างในตรงเนี้ยจะสร้างยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็สร้างเส้นแบ่งครึ่งมุมนะครับ แบ่งครึ่งมุมนี้นะครับ แบ่งครึ่งมุม A BAD BAC เนาะนะครับ ต่อไปก็สร้างเส้นแบ่งครึ่งมุม A B C นะครับ จากนั้นนะครับสร้างจุดตัดจุด D สร้างจุดตัดเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็สร้างเส้นตั้งฉากระหว่างจุด D กับส่วนของเส้นตรง AB นะครับหรือด้านใดด้านหนึ่งของรูปสามเหลี่ยมก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น AB นะครับ จากนั้นก็สร้างจุดตัดจุด E ตรงนี้นะครับ จุด E เสร็จปุ๊บเราก็สร้างวงกลมโดยเลือกที่จุด D เป็นจุดศูนย์กลางและจุด E เป็นจุดที่เส้นรอบวงผ่านนะครับ ก็จะได้ตรงนี้นะครับ ก็เช็คความถูกต้องนะครับ ว่ามันอยู่ข้างในเสมอไหมนี่ อันนี้ก็อยู่ข้างในเสมอนะครับโอเคนะครับ ก็จะมีเส้นแบ่งครึ่งมุมนะครับ กับเส้นตั้งฉากนะครับเรามาลองสร้างกันดูครับครูก็จะกำหนดนี้มาให้นะครับ สามเหลี่ยมมาให้ จากนั้นเราก็สร้างเส้นแบ่งครึ่งมุมนะครับ ก็กดส่วนของเส้นตรง AB แล้วก็ส่วนของเส้นตรง AC จะมีตัวนี้มาให้นะครับ เอาลบเส้นหนึ่งก็ได้นะครับ ลบออกเส้นหนึ่งถ้าลบไม่ได้นะครับ เราก็มาเลือกจุดโอเค เดี๋ยวแบ็กกลับนะครับ ยังไม่เลือกเครื่องมือนะครับ เลือกจุดก็ได้ครับ เลือกเป็นจุด A B C นะครับตรงไหนต้องการแบ่งครึ่งนะครับ ให้ยืนอยู่ตรงกลางนะครับ ต่อไปจะแบ่งครึ่งมุมนี้ก็เลือก A B C เหมือนเราเรียกชื่อมุมอะไรครับมุมมันเกิดอยู่ตรงจุดไหนนะครับ เราก็จะให้จุดนั้นอยู่ตรงกลางนะครับ ทีนี้ก็เลือกเส้นจุดตัดนะครับ จุดตัดเป็นจุด D เป็นจุดตัดนะครับ เมื่อได้จุดตัดเสร็จปุ๊บ เราก็จะสร้างเส้นตั้งฉากระหว่างส่วนของเส้นตรง AB กับจุด D ใช่ไหมครับ เส้นตั้งฉากปุ๊บได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็สร้างจุดตัดเปลี่ยนสีหน่อย เส้นตั้งฉากให้เป็นสีแดงแล้วกันนะครับ เส้นปักเส้นแบ่งครึ่งมุมให้เป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ เส้นปะสีเขียวนี้เส้นแบ่งครึ่งมุมนะ จะได้รู้นะครับ นะครับ จากนั้นเราก็สร้างวงกลมนะครับ โดยเลือกที่จุด D แล้วก็มาเลือกที่จุด E นะครับ เราก็เช็คดูว่าถูกไหมมันอยู่ข้างในเสมอไหมประมาณนี้ครับผม เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้นักเรียน ทำแบบประเมินนะครับ ตรงนี้นะครับ ทำแบบประเมินตัวเองก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ